สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีปักบ่วงแขวนนะครับบ่วงแขวนครับบ่วงราว เหมือนราวตากผ้านี่แหละครับผมบ่วงแขวนเขาเรียกนะครับ เหมือนราวตากผ้าเราลากยาวไปเลยนะครับ ไม่มีปักลงดินนะครับอันนี้เป็นบ่วงแขวนนะครับ บ่วงเป็นราวนะครับ อุปกรณ์ของมันก็จะมี บ่วงแขวนนะครับของผมนี่35บ่วงนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ บ่วงแขวน35บ่วง1ชุดแล้วก็ ตัวนกปลอมนะครับตัวนกล่อนะครับตัวนกล่อนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับลำโพงผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ ลำโพงรุ่น G99 นะครับ G99 แบตจะอึดนะครับแบตจะอึด แบตจะอึดนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ memory นะครับนี้ผมเสียบไว้แล้วนะครับ4รายการบ่วงแขวนลำโพง แมมเสียงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นก ลำโพงรุ่นนี้แบตอึดนะครับแบตอึด G99 นะครับราคาจะแพงหน่อยนะครับตัวนี้ ราคาจะแพงหน่อยนะครับ เอามาดูวิธีปักกันเลยนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้าย ไม้นะครับไม้แต่ว่ารอบนี้ผมใช้3หลักนะครับ ไม้ทั่วไปนะครับไม้ทั่วไปแล้วก็ กระดิ่งนะครับกระดิ่ง ไว้ ปัก เผื่อนกติดจะได้รู้นะครับว่านกติดนะครับกระดิ่ง เราไป หลักแรกกันนะครับ หลักแรกนะครับเราก็ปักลงนะครับ ปักลงให้ลึกพอประมาณนะครับที่คาดว่าไม่หลุดนะครับ แล้วก็ผูกเชือกนะครับตรงนี้ ผูกเชือกนะครับ มัด 2-3 รอบนะครับ ซูมนะครับ มัดนะครับมาแบบนี้นะครับ มัดให้ชัดเจนนะครับ นะครับเรามัด เชือกหลักที่1ไปแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยทีละบ่วงทีละบ่วงนะครับ ว่าจะปล่อยเยอะก็ได้ครับผมแล้วแต่ความชำนาญนะครับ นะครับแล้วแต่ความชำนาญนะครับ ปล่อยทีละบ่วงทีละบ่วง แต่ว่าผมปล่อยรวดเดียวเลยนะครับผมปล่อยรวดเดียวเลย คือถ้าคนชำนาญก็ปล่อยรวดเดียวก็ได้นะครับ รวดเดียวแบบนี้ครับผม ก็นี่ รวดเดียวนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะผมจะสอนวิธีปัก3มุมนะครับ3มุม มันจะได้วงตีวงกว้างนะครับมันจะได้ตีวงกว้างนะครับ ปัก3มุมนะครับ แล้วก็ปักหลักที่2นะครับปักหลักที่2ก็ลากไป นะครับ ปล่อยทีละบ่วงทีละบ่วงนะครับทีละบ่วง นะครับ ปักทีละบ่วง ปล่อยทีละบ่วงทีละบ่วงนะครับ หมดนะครับหมด แล้วก็ปักหลักที่3นะครับ ปัก3มุม แล้วก็วัดระดับตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ผูกเชือกก่อนนะครับ ผูกให้แน่นนะครับ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ นะครับ มันอ่อน มันไม่ตึงนะครับมันไม่ตึงเราก็ดึงออกนะครับ หลักที่2เราดึงหลักที่2ให้ตึงหน่อย ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึง แล้วก็ปักลงนะครับอย่าตึงมากเดี๋ยวขาดนะครับพอประมาณนะครับพอประมาณ เราก็จะเอาระดับไหนก็เลื่อนเอาได้ครับชุดนี้ นะครับ เราจะเอาระดับไหนก็ นะครับ ประมาณหน้าอกนกนะครับประมาณ5 นิ้วนี้นะครับ ก็เราตึงเรียบร้อยแล้วเราดึงให้ตึงแล้วเมื่อกี้นะครับ ปัก3มุมนะครับจะสังเกตนะครับ ตรงนี้หลักหนึ่งนะครับแล้วก็ลากยาวไปเลยนะครับ นี่หลักที่2นะครับ แล้วก็ตรงนู้นหลักที่3นะครับเป็น3มุม แล้วก็ด้านหลังจะเป็นต้นปาล์มหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่คาดว่านกไม่เข้านะครับด้านนี้ก็ไม่เข้านะครับ ด้านนี้มันมีต้นใบปาล์มมันคุมอยู่นะครับ ปาล์มตรงนั้นปาล์มนะครับต้นปาล์ม อันนี้ก็ใบปาล์มคุมอยู่นะครับ มันจะไม่เข้าด้านข้างนะครับ มันจะเข้าทางที่เรา ปักบ่วงครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้แล้วก็ ด้านที่ผมยืนอยู่นะครับมันจะเข้าด้านนี้นะครับกับด้านนู้น ก็ปัก3มุมแบบนี้นะครับ มันจะได้องศา ความกว้างเยอะกว่านะครับด้านหลังก็หาทำเลที่ บังต้นไม้ต้นปาล์มแบบนู้นนะครับ หลักที่หนึ่ง ครับ เห็นชัดไหมครับ บ่วงแขวนเนี่ยบ่วงแขวน บ่วงที่เป็นราวนะครับ สามมุมมุมที่หนึ่งตรงนู้นมุมที่สอง มุมที่สามนะครับ ไม่จำเป็นต้องปักสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่จำเป็นต้องปักสี่เหลี่ยมขั้นตอนสุดท้ายครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็เปิด พยายามหันนกไว้ด้านข้างนะครับเมื่อกี้เราปักบ่วงด้านนู้นไปแล้วนะครับ บ่วงอยู่ด้านนู้นพยายาม หันนกไปด้านข้างนะครับแล้วก็หาใบไม้นะครับใบไม้ ทั่วไปนะครับบังฐานของมันไว้นะครับ แล้วก็ ลำโพงนะครับรุ่นนี้ผมแนะนำนะครับแบตอึดนะครับรุ่นนี้ เปิดลำโพง หาใบไม้บังไว้นะครับ พยายามหันข้างนกนะครับ พยายามหันข้างนกนะครับแบบนี้ วิธีปักบ่วงแขวนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับกระดิ่ง เรา ไปตั้ง บ่วงที่สองนะครับหลักที่สอง นะครับ พอนกโดนนะครับพอนกเดินนะครับ กระดิ่งก็จะสั่นนะครับ พอนกโดนกระดิ่งก็จะสั่นนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับบ่วงแขวน ลำโพงรุ่น G99 แบบนี้แบตจะอึดนะครับแล้วก็นกปลอมทุกอย่างมีขายที่ร้านนะครับ ใครสนใจก็โทรที่เบอร์ 093 นะครับ 7730398 นะครับ ID Line ก็เบอร์โทรผมเลยบันทึกเบอร์ไม่ขึ้นนะครับ ใส่เบอร์ผมช่อง ID ใส่เบอร์ผมเบอร์เนี้ยด้านล่างจอเนี้ยใส่ช่อง ID อย่าใส่ช่องเบอร์โทรมันจะขึ้นเลยนะครับ ID Line ผมเบอร์โทรนะครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์แล้วก็ลำโพง G99 นะครับเสียงดังฟังชัดนะครับ นกสตาฟนะครับนกสตาฟ สวยเลยนะครับผม โทรที่เบอร์นะครับตามที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีปักบ่วงแขวนนะครับ ก็ปักตามผมได้นะครับ ปักตามผมได้นะครับไม่หวงวิชานะครับ สอนด้วยขายด้วยอันนี้ครับปกตินะครับ ใครที่ชำนาญแล้วก็ดูผ่านๆนะครับอย่า ใครที่อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับใครที่อยากสอนให้วิธีอะไรวิธีปักวิธีอะไร คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม